สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้วันก็จะนำเหนอนะคะ วันนี้วันได้พัสดุมากล่องใหญ่มากเลยนะคะ ก็น้องเขาโทรมาบอกว่าจะส่งของมาให้นะคะ แต่ว่าวันไม่รู้นะคะว่าข้างในกล่องมันมีอะไรนะคะ แล้วก็เป็นกล่องใหญ่มากค่ะ เดี๋ยววันจะเลื่อนนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่กว่าตัววันอีก คือข้างๆอ่ะ วันยกไม่ขึ้นมันหนัก <laughs> มันมีรูค่ะ วันก็เลยแบบว่า เช็คง่ายค่ะ เอาก่อนอื่นเอามือล้วงเข้าไปก่อนเลยค่ะ มันมีรูนะคะ วันล้วงเข้าไปมันก็แบบ นูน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 ก็คือสตอนั่นเองค่ะ เดาไม่ยากเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณน้องกุ้งรจนานะคะ ที่ได้ส่งสตอมาให้ทานนะคะ แต่ว่าเซอร์ไพรส์คือกล่องใหญ่มากๆค่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะโอ้โห เปิดผอบมาก็นี่เลยนะคะ เขียวๆ นี่นะคะ สตอก็แน่นลังเลยนะคะ โห กล่องใหญ่อะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ ฝักแบบใหญ่ๆเลย เป็นพวงเลยนะคะ โอ้โห ลังใหญ่อะ แช่ไว้ทานได้นานเลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ ฝัก เรียงเม็ดสวยเลยค่ะ สตอสวยมาก นะคะ นี่ค่ะ เยอะจริงๆค่ะ <laughs> โอ้ย ขอขำหน่อยค่ะ คือมันเยอะจริงๆค่ะ <laughs> นี่นะคะ เม็ดมะละกักเลยค่ะ เม็ดใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ทั้งกล่องนะคะ ของจริงคือใหญ่มาก เนี่ยค่ะ มาลักกักเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ อันนี้ เยอะมากๆนะคะ เยอะเยอะเยอะมากๆนะคะ มันเป็นกล่องใหญ่แล้วของจริง เยอะจริงๆค่ะ <laughs> สะใจ <laughs> ดูสิคะ เปิดร้านขายได้เลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ย ของโปรดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือสะตอทั้งหมดนะคะ ที่น้อง กุ้งรสส่งมาให้นะคะ เม็ดใหญ่มากแล้วก็ยังสดอยู่เลยนะคะ สวยด้วย เม็ดเต็มๆเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ให้มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ให้รักษาสุขภาพ มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ เช่นกันค่ะ วันก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้รอชมคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Thank you everyone. ปิ๊ว